มันจะมีนิสัยเสียนิสัยหนึ่งของแอร์ที่มันไม่น่ารัก ซึ่งจอยก็เป็นนิสัยนั้นก็คือ perfectionist เนาะ เพราะว่าเราอ่ะเป็นแอร์เราจะทำทุกอย่างเป็นระบบระเบียบตามแผนที่บริษัทเขาให้มา มี checklist ที่ถูกต้องเพื่อที่จะให้ผู้โดยสารเดินทางไปถึงปลายทางโดยปลอดภัยที่สุด แต่สุดท้ายอ่ะเรากลับเอานิสัยตรงนั้นอ่ะมาใช้กับครอบครัวมาใช้กับสามีมาใช้กับลูกด้วย แล้วสิ่งที่มันติดก็คือเราควบคุมทุกอย่างให้มันเป็นไปตามความต้องการของเรา แล้วพอมันไม่ได้มันก็เหมือนกับว่าเราคาดหวังแล้วเราไม่ได้อย่างที่เราหวังเนาะนักจิตวิทยาก็บอกกับเจอเลยนะว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราสามารถเป็นซึมเศร้าหรือ depression ได้ การที่เรามี checklist ในการทำงานมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ แต่พอเราไม่ได้แยกแยะแล้วเอามาใช้ในบ้านอ่ะมันกลับกลายเป็นทำให้สภาพแวดล้อมแล้วก็คนในบ้านอ่ะอึดอัดกันไปหมดเลย แล้วพอจะแยกแยะได้อ่ะมันก็ทำให้เจอรู้เลยว่าบางทีอ่ะเราต้องบอกกับตัวเองเสมอเนาะว่าเราอ่ะไม่ได้อยู่บนเครื่องแล้ว เราอยู่ในบ้านแล้ว เราต้องเปลี่ยนสิ่งที่เราทำอยู่เราจะไม่ควบคุมแล้วเราจะต้องเข้าใจเขาเพื่อที่จะให้เขามีพื้นที่ที่ดีและพื้นที่ที่ปลอดภัยเหมือนกัน เพราะบ้านก็คือบ้านไม่ใช่เครื่องบิน